สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววาวพบพอกับผมบ่าวหนุ่มคนโกสุริโยปันปา มีแต่โกไปหนาเงินที่ใส่กระบอมีพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นแรงของวันที่แปด อ่าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเทสทดสอบว่าวดุยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม เป็นงานกันลั่นครับพี่น้อง งานเท่านะครับผมขออนุญาต มาทางจะเข้าครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นไปน้ำกันครับผมว่าสิเป็นจังไดนะครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้กะ ขึ้นสู่ฐานมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมไป เอาพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ว่าวต้องผิดปกตินะครับ ลมพัดแห้งพี่น้อง ว่านได้ถือลมนะครับนี่ โอ้แลนไก่พี่น้อง แลนไก่อยู่นะครับ แลนสั่นว่าพอถึงลมครับ เป็นดุยๆขนาดร้อยยี่สิบเซนนะครับตัวนี้ครับ อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนตากล้องครับพี่น้อง ว่าวเข้าตังพลมังพี่น้อง ว่าตั้งบันไดนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว รอต่ำลมแห้งก่อนครับผม ว่าวอยู่บ่สูงพี่น้องนะครับผม ว่าว ตอนนี้ว่าวก็อยู่บ่สูงนะครับ ว่าวบ่ทันได้ติดลมดีปานใดพี่น้องนะครับยังบ่ทันได้ตึงมือนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการตอนตึงมืออีกทีนึงครับ วาล์วมันตัวน้อยพื้นที่รับลมมันก็น้อยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือขนาดพกพาพี่น้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนใส่หน้ารถไป ได้เลยนะครับผม พกพาสะดวก ครับพี่น้องตอนนี้ก็ไปแล้วประมาณร้อยเมตรนะครับ ผมว่าว่าโอเคแล้วนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวคืนนี้เขาก็สิปล่อยขามขึ้นไว้นี่เลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปพร้อมครับ ว่าวดุยดุยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับผม สีเขียวครับผมสำหรับคลิปนี้ บ่าวหนุ่มพร้อมกับทีมงานก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ